มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ็ด เมษายน รายงานว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานายทักษิณชินวัตรกำชับให้แกนนำพรรคร่วมรัฐบาล ให้โหวตให้รับหลักการ วาระแรกร่างพระราชบัญญัติพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร ที่จะเข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวาระแรกวันที่ เก้า เมษายนนี้ หากพบว่าพรรคร่วมรัฐบาลไหนแตกแถวจะพิจารณาให้ออกจากรัฐบาลทันที อย่างไรก็ตามหลังจากมีคำสั่งตรงไปแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลนั้น ซึ่งพรรคภูมิใจไทยพรรครวมใจสร้างชาติ จะโหวตกันอย่างพร้อมเพรียงหรือไม่ และต้องจับตาว่าพรรคประชาชาติที่มีสสจำนวน เก้า คนโดยมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและก็หัวหน้าพรรคเป็นชาวพุทธเพียงคนเดียว ส่วนสสอีก แปด คนเป็นมุสลิม และมีฐานเสียงหลักในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งนับถือศาสนาอิสลาม จะลงมติร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรพศอย่างไร เพราะการพนันขัดต่อหลักศาสนา โดยวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ก็ไม่ได้เข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ซึ่งเป็นวันที่เห็นชอบร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรด้วย นอกจากนี้ ห้า เมษายนที่ผ่านมา นายสุกาโน มัทา สสยะลา พรรคประชาชาติ ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวถึงการแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยของพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และหัวหน้าพรรคประชาชาติต่อครม.กระทรวงยุติธรรมขอเรียนว่าได้ทำหนังสือเรียนเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เพื่อประกอบพิจารณาของครม.ในเรื่องนี้ตามเอกสารสิ่งที่ส่งมาด้วย สอง ข้อ ซึ่งในข้อ สอง ระบุว่าการพัฒนาธุรกิจบันเทิงรูปแบบใหม่ให้เป็นสถานบันเทิงครบวงจร อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อการพัฒนาการของเด็กหรือเยาวชน ที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศในเรื่องของนโยบายทางการศึกษา ซึ่งกระทรวงยุติธรรมได้พิจารณาเห็นควรให้ความสำคัญกับหลักการที่ต้องห้ามอย่างชัดเจนในด้านศาสนาและวัฒนธรรม จึงเห็นควรให้ร่างพรบมีบทบัญญัติคำนึงถึงหลักการดังกล่าวด้วย โดยอาจเพิ่มเติมในบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับเขตพื้นที่การบังคับใช้กฎหมาย ทั้งนี้เพื่อให้กฎหมายใช้บังคับได้อย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับวิถีดำรงชีวิตของประชาชน จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ